สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ ptsiamrath ทีวีและน้องอันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะและตอนนี้นะคะน้องอันยืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ค่ะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านเนื่องในหนึ่งร้อยห้าสิบปีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมกรมโยธาธิการและผังเมืองมีการจัดนิทรรศการเดี๋ยววันนี้น้องอันและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้องอันก็เดินเข้ามาอยู่ในสถานที่นะคะจัดนิทรรศการของพระองค์ท่านบริเวณภายในนะคะก็จะมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติของพระองค์ท่านค่ะ
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่ งานที่พระองค์ทรงรับ ส่วนใหญ่เป็นงานช่าง ด้านการออกแบบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พระเมรุพระราชทานเพลิงศพ
คุณผู้ชมคะพระองค์ท่านนะคะได้รับการยกย่องนะคะให้เป็นนายช่างใหญ่แห่งกรุงสยามนั่นเองค่ะ ในยุคสมัยรัชกาลที่ห้านะคะพระองค์ท่านค่ะได้มีการปฏิรูปการบริหารราชการแบบพลิกแผ่นดินค่ะเพื่อให้พ้นอำนาจจากการคุกคามของชาวตะวันตกนั่นเองค่ะ พระองค์ท่านนะคะได้รับการโปรดเกล้าจากรัชกาลที่ห้าให้เป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการและดูแลงานทางด้านโยธาธิการทั้งหมดทั่วทั้งแผ่นดินนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและผลงานที่โดดเด่นของพระองค์ท่านนะคะนั่นก็คือการสร้างรถไฟไทยค่ะจากสายกรุงเทพนครราชสีมาซึ่งเป็นรถไฟสายแรกของประเทศไทยนะคะและสร้างความจดจำให้กับคนไทยเป็นประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ
เมื่อมีการจัดตั้งกรมโยธาธิการขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง และในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ได้ยกฐานะขึ้นเป็นกระทรวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้พระองค์ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการพระองค์แรกและยังทรงเป็นเสนาบดีอีกถึงสามกระทรวง ตลอดระยะเวลาทรงงานในกระทรวงโยธาธิการ ทรงอุตสาหะศึกษาความรู้เพิ่มเติมในงานช่างแผนเก่าและแผนใหม่ ทั้งวิทยาการด้าน การก่อสร้างการรถไฟ และการสื่อสารโทรคมนาคม รวมทั้งยังทรงวางรากฐานระบบงานโยธาออกเป็นสัดส่วน เพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นผลงานของพระองค์ท่านที่ทรงวางรากฐานให้กับประเทศไทย และท่านค่ะได้รับการยกย่องนะคะจากยูเนสโกค่ะ ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนั่นเองค่ะวันนี้รายการ ptsiamrath ทีวีหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้น้องอันและทีมงานสวัสดีค่ะ
ในการก่อสร้างสถานีรถไฟ